สวัสดีครับวันนี้ผมกันต์เชียงใหม่นะนำเป็นพระพระเนื้อผงนะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับ พระพุทโธนะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับ พิมพ์เล็กนะครับมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์จัมโบ้นะครับ นี่พิมพ์เล็กนะบวยสุดนะครับ ก็จะมีเนื้อดินเผานะหลากหลายสีแล้วก็มีเนื้อผงนะครับ แยกได้เป็นหลายสิบประมาณสิบบล็อกได้มั้งเยอะมากนะแขนตุ่มลายขีด บัวอะไรไม่รู้เยอะไปหมดนะครับ อันนี้บล็อกไหล ไหลจุดนะเนี่ยตรงนี้มีจุดนะเนี่ยนะจุดปลายเล็บ เนื้อผงส่วนมากก็จะเป็นบล็อกนี้นะนะครับ นะครับ อ่าดูเนื้อหามวลสารนะ ขอบข้างประมาณนี้นะเรียบๆนะถ้าเป็นเนื้อผงนะครับ คมชัดยันคมคมชัดๆนะ เนี่ยมีมวลสารนะครับนี่จะมีบิ่นนิดนึงนะ แล้วก็ลอยๆตามขอบนะครับ เนื้อดินตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักสองหมื่นอะไรเงี้ยนะสองหมื่นบวกลบแล้วแต่ความสวยนะครับ นะถ้าเนื้อผงก็ดีขึ้นไปหน่อยนะครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่านะนะครับ เมื่อก่อนไม่แพงนะวงสามพันสี่พันนะครับช่วงนี้ราคาขึ้นนะใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับที่อะไรดี เอส ไอ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับขอบคุณครับ